สวัสดีค่ะ หลังจากหมักไอ้น้ำมันบักกอกแล้วบาดนี้ไปซาแล้วก็ออกมา มันก็สิเป็นในลักษณะนี้แหละนี่ ออกมาแล้วบาดนี้ ผมนี่เคยย้อมตั้งแต่อายุ 20 ปีเทื่อเดียว แต่ว่ามันก็เบิดไปแล้วแหละ คุณภาพของย้อมนะเนาะ ตั้งแต่อายุ 20 ปี เดี๋ยวนี้ป้าก็สิเข้า 60 แล้ว ผมมันก็ยังคือเก่าอยู่นี่ ผมคือกันกับเฮาย้อมอยู่นี่ เพราะว่าผู้ใดก็บ่เชื่อว่าป้าบ่ได้ย้อมผม ผู้ใดก็เข้าใจว่าแต่ผมย้อม ฟันคือกัน ฟันป้านี่ก็บ่เคยใส่ก๊อปปี้เลย หมู่ในโรงเรียนเขาว่าป้าหั่นใส่ฟันปลอม บ่ได้ฟันปลอม ฟันธรรมชาติ พ่อกับแม่ให้มาทั้งผมทั้งทุกอย่างในร่างกายนี่แหละ คือว่าของพ่อแม่เบิด บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังจักอย่างเลย บ่ได้อันเอาของปลอมเข้าปาก แล้วก็เอาของปลอมมาใส่ผม สีก็บ่เคยย้อม สีดำสีอันนั้น โอ้ย สีอันเขาย้อมผมวัยรุ่นเขาย้อมสีนั่นสีนี่ใส่หัวเขาก็บ่เคยเอาใส่ บอกว่าคันเอาใส่แล้วมันเดี๋ยวบ่โดนมันก็สิได้เฮ็ดอีก ผมก็สิเสียจังซี้นะ ลูกสิย้อมให้ก็บ่ยอมให้เขาย้อม บ่ต้องย้อม ว่าแม่บ่มัก เลยว่าจั่งซี้ แต่ว่าผลสุดท้ายมาก็โอเคอยู่ หมู่เพิ่นหั่น วัย 30 อัน 40 รุ่นน้องๆ เขาก็หงอกเต็มหัวแล้ว มันเป็นนำพันธุ์กรรมพันธุ์แต่ละคนเนาะ อันนี้ป้าก็โอเคอยู่ได้ส่ำนี้หั่น มื้อนี้สิมีแนวมาเล่าสู่ฟัง <laughs> ไอ้ป้าเขียนนั่นน่ะนะ ป้าเขียนในคอมเมนต์ลงในยูทูบน้องคนหนึ่งนี่ล่ะ เขาเว้าเกี่ยวกับตุ๊ลุงพลนี่ล่ะ บอกให้เพิ่นหั้นขึ้นไปจุดธูปขอ ธูปเก้าดอก ผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็ขันห้า ขึ้นไปขอปู่คิม ปู่ลิ่ม อิหยัง หม่องเพิ่นไปสาบานหั้นนะ ให้ขึ้นไปเฮ็ดซะ แล้วก็ผลสุดอันเพิ่นก็สิอันอภัยให้ เพราะว่าเพิ่นได้ให้ลุงพลได้มีเงินมีทอง ได้มีการมีงานแล้ว บัดนี้ลุงพลเพิ่นลืมเพิ่น บัดนี้สิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็บ่เอ่ย ก็บ่นึกถึงเพิ่นจั่งซี้นะ เรื่องที่ลาวได้หยังได้หั้นได้นี่เพิ่นซ่อยเด้อ สิบอกให้ สิว่าบ่แม่นเด้อ แล้วก็อันไปขอพรเพิ่นซะ ไปขอขมาเพิ่นแนวใดสิดี เฮาก็เว้าเอา สิ่งที่มองบ่เห็นนี่ป้าเชื่อเด้ แล้วก็ลงมาขออันกับหลักเมืองบ้านกกอกอันนั้นล่ะ ขันห้ากับผลไม้สามอย่าง แล้วก็หมากพลูจุดอันลูกธูปเก้าดอกคือเก่าอันนั้นแหละ จุดขอเอา แล้วเจ้าอันลุงพลเพิ่นสิถวายหยังก็แล้วแต่ใจลาว ลาวคิดอยากถวายหยังเพิ่นก็ให้ถวาย แต่ว่า คันเพิ่นเฮ็ดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สิค่อยดีขึ้น ถ้าเราบ่ได้เป็นคนกระทำ เราบ่ได้เป็นคนทำลายน้อง มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราเป็นคนทำเทวดาองค์ใดก็ซอยเราบ่ได้ แม้เราสิไปร้อยวัดพันวัดก็ซอยเราบ่ได้ถ้าเราเป็นคนทำหั่น ถ้าเราบ่แม่นคนทำนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็สิดึงคนอันมาซอยอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็สิดึงมาหา ส่วนมากหั่น คันถ้าคนบริสุทธิ์หั่นสิมีคนซอยเด้ถ้ามีบุญได้ถ้าคนบ่มีบุญถึงบริสุทธิ์ส่ำใดก็บ่มีผู้ซอย ถ้าคนมีบุญมีบารมีน่ะสิมีคนยื่นมือเข้ามาซอย แม่นสิร้ายแรงปานใดก็เบาบางลง ถึงลาวสิโดดจับโดนปรับอิหยังก็อย่าแล้วก็สิค่อยบรรเทาลง ฝากไปถึงลาวนี่เด้อให้ลาวเฮ็ดซะมันบ่หนักดอกภาษาแต่งขันห้ากับผลไม้ไปถวายเพิ่นซื่อๆ แต่เฮ็ดแนวอื่นเฮายังเฮ็ดได้ ภาษาขึ้นไปขอพรเพิ่นขอขมาเพิ่นว่าลืมเพิ่น ลืมบุญคุณของเพิ่นที่เพิ่นซอยเหลือ และก็อธิษฐานเอาบุญคุณพ่อแม่ที่เคยซอยเฮาที่ให้เฮามาเกิด ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างก็แล้วแต่ องค์ที่อยู่เบื้องบนที่พ่อกับแม่ให้จิตวิญญาณเฮาลงมาเกิดเมืองมนุษย์ตลอดมาถึงพ่อแม่ที่ให้เลือดเนื้อเสื้อไขเฮานี่คือกัน ให้ลุงขอเอาเด้อลุงเด้อทุกสิ่งทุกอย่างก็สิผ่านพ้นไปด้วยดีถ้าเราบ่ได้ทำเด้ ถ้าเราเป็นคนทำเทวดาองค์ใดแม้สิศักดิ์สิทธิ์ส่ำใดก็ซอยบ่ได้ แต่คู่มื้อนี่หันคันเราบ่ได้ทำหันปู่อยู่หั่นละปู่ยศนาคาอยู่หั่นละแล้วก็แม่โสระพีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณเขานั่นล่ะสิซอยลาว อันขึ้นไปเฮ็ดซะมันบ่หนักหนาอีหยังดอก ตอนป้าอันเฮ็ดบุญบ้านก็คือกันแล้วโอ้ยเกิดลมเกิดฝนเกิดขึ้นแบบ กระทันหันน่ะนะ บัดนี้ป้าก็คิดบ่ออกแล้วเนาะก็แต่งขันห้าจุดธูป16ดอกแล้วให้อันคนที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่แน่อยู่ที่บ้านนั่นแหละกำลังสิพากันเก็บประมาณตี 4ตี 3ตี 4นี่ล่ะ กำลังสิเก็บกองอันกองบุญขึ้นเม็งอะนะเพราะว่าป้าหันทำบุญหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อเจ้าของพี่สาว4กองจังซี่นะโอ้อีมะลืดทืดเท่ามาทั้งลมทั้งสารพัดอย่างสิหอบเต้นหนีได้เดี๋ยวนี้ ก็เลยแต่งขันห้าและก็ยื่นให้คนเฒ่าคนแก่มีคนหนึ่งเพิ่นพาเฮ็ดบัดนี้เพิ่นก็เอ่ยถึงอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหั่นแหละให้ขอเอา บัดนี้มันก็ยังบ่หยุดบัดนี้เพิ่นก็ยื่นมาให้ป้า ป้าก็เลยขอแต่ว่าขอเพิ่นสิเว้าเป็นภาษาเทพ เพิ่นภาษาเทพสื่อสารถึงปู่หลักเมืองหั่นล่ะเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นเครียดว่าซั่นเพิ่นเลยมาถาม ว่าเฮ็ดกองบุญนี่เฮ็ดจังใดแน่ บอกรายละเอียดเลยว่าซั่น บ่บอกรายละเอียดเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าที่จริงแล้วน้องสาวก็ไปบอกแม่จ้ำ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังบ่เข้าใจ บัดนี้ผู้ข้าก็เลยว่าเว้าไป แต่ว่าเพิ่นเว้าเป็นภาษาเทพว่าขอให้ลมหยุด ขอให้ได้มีการมีงานฉลองหมอลำ กะสิลงเล่น คือตอนนี้ยามมื้อเช้า ค่ำจักหน่อยก็คือหมอลำก็สิเล่นจั่งซี้นะ อย่าให้มีลมมีฝน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปานปิดทิ้ง บัดนี้ผู้ข้าก็แต่งขันห้าไปจ้ำ เอาเหล้าแน่ แล้วก็ขนมนมเนยแน่ ขันห้าไปหาเพิ่น ก็ไปถวายเพิ่น บัดนี้บ่มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นเลย ทั้งคนก็ม่วน หมอลำก็ม่วน การตีกันทะเลาะวิวาทกันก็บ่มีจักอย่างเลย อันนี้แหละผู้ข้าถึงได้เชื่อ ถึงว่า ถึงเห็นลุงพลเกิดจั่งซั้นแล้วก็ เอ้า คิดเห็นเจ้าของ บัดนี้ก็เลยฝากไปกับยูทูบทุกคนแหน่เด้อ บอกลาวแหน่ให้ลาวขึ้นไปเฮ็ดซะ มันบ่หนักบ่หนาดอก ภาษาแต่งขันห้ากับผลไม้ ขึ้นไปให้ขอพรเพิ่นซะก่อน สิเฮ็ดอิหยังแต่นี้ต่อไปก็ให้ไปบอกเพิ่น แม่จ้ำคือกัน อยู่จ้ำอยู่บ้านนั่นแหละ ก็ให้บอกเพิ่น อ้าว แค่นี้ล่ะ ผู้ข้าก็มีแนวสิบอกแค่นี้ล่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกคน